ตอนนี้นะคะนุชนั่งผ่อนคลายพักสมองอยู่หน้าสโมสรของเฌอค่ะ ด้านหลังเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะคะโอ้สบายใจจังเลย facility ที่นี่นี่พร้อมมูลนะคะ สวัสดีค่ะ นุชนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้ว คราวนี้นุชมายืนอยู่หน้าโครงการเฌอวงแหวนสาทรบ้านหลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์นะคะ เนื้อที่ขนาด 18.8 ตารางวา จะบอกอะไรอย่างหนึ่งให้นะคะ บ้านหลังนี้ใหม่เกือบ 99% เลยค่ะ แต่ขายในราคามือสองเลยนะคะ เมื่อเราเดินเข้ามานะคะ พื้นที่ที่ใช้จอดรถเนี่ยได้ถึง 2 คันนะคะ ขอยืนยันคำนี้ค่ะ ไม่เคยเข้าอยู่ เพราะว่าเจ้าของต้องย้ายที่ทำงานไป ก็เลยขายบ้านหลังงามนี้ให้ เราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ พอเข้ามาในบ้านนะคะ เราจะเห็นว่าเห็นไหมคะ ความสภาพใหม่เอี่ยมเลย พื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้อยู่ที่ 122 ตารางเมตร มุมนี้เราจะทำเป็นมุมห้องนั่งเล่น แล้วก็ถัดเข้ามาก็จะเป็นโซนรับประทานอาหาร ซึ่งติดกับห้องครัวนะคะ สิ่งพิเศษเลยที่บ้านหลังนี้มอบให้คุณก็คือห้องครัว built-in เข้ามาดูพร้อมกันเลยค่ะ โอ้เจ้าของเพิ่งทำใหม่กิ๊กเลยนะคะ ยังไม่เคยใช้เลย เป็นของ SB Furniture ค่ะ ทั้งตู้เก็บ ทั้งเครื่องดูดควันนะคะ ถ้าหลังอื่นจะไม่ได้ตรงนี้ เฉพาะครัวอย่างเดียวมูลค่า 200,000 บาทแล้วนะคะ โอ้ลิ้นชักทำได้ดีมากเลยนะคะ เครื่องครัวที่นี่ อันแน่ มี buffer นะคะ มีคล้ายๆเป็นกันชน เดี๋ยวทดลองใหม่ทดลองใหม่ นี่นะคะ เวลาเราเปิดแล้วเรารีบเงี้ยเราปิด เห็นไหมคะ ว้ายเจ๋งอ่ะ นะคะเอาลองใหม่ลองใหม่ นี่สำหรับเก็บพวกเราบางคนเขาชอบกระแทกแรงๆ เห็นไหมคะ มันจะไม่เกิดการกระแทก เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์นี้ทาง SB เขาคิดมาแล้วว่าไม่ให้มันเกิดรอยเวลากระแทกลงไป มันจะมีตัวกันชนไว้ ส่วนโซนนี้เป็นโซนมาตรฐานที่เราใช้สำหรับตากผ้านะคะ มีแสงแดดลอดลงมาได้ เก็บน้ำแท้งน้ำอยู่บริเวณนี้ค่ะ สำหรับชั้นล่างของทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะ สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือแอร์ตัวนี้ ปกติมาตรฐานที่โครงการให้บ้านอื่นไม่มีนะคะ มูลค่าเนี่ยก็เพิ่มแอร์ให้อีกตัวหนึ่ง เรามาดูห้องข้างล่างกันค่ะ จะมีห้องน้ำ ใหม่ สวยงามยังไม่เคยใช้เลยค่ะ ถัดจากห้องน้ำเราจะเห็นห้องนี้เป็นห้องอะไรเราเข้ามาดูกันค่ะ ห้องนี้เป็นห้องเก็บของค่ะ อยู่โซนใต้บันได จะทำให้บ้านเนี่ยดูโล่งสะอาด ของอะไรที่ไม่ค่อยได้ใช้เราก็เก็บเข้าห้องหลังนี้อ๋อเฟอร์นิเจอร์ built-in ตัวนี้ที่สำหรับตั้งทีวี เจ้าของเขาก็ทำให้ไว้เลยนะคะ อย่างที่เรียนนะคะว่าเจ้าของก็ตั้งใจจะซื้อเพื่ออยู่เอง ก็เลยลงทุนกับบ้านหลังนี้ไปหลายแสนบาทแล้วค่ะ ต่อไปเราไปดูชั้น 2 กันค่ะ อย่างที่เรียนนะคะว่าพื้นที่ใช้สอย มีมากถึง 122 ตารางเมตรทำให้การใช้ space ของบ้านเนี่ยกว้างขวาง ขึ้นมาข้างบนเราจะมีถึง 3 ห้องนอนด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูห้องแรกกันค่ะ ห้องนี้เป็น master bedroom นะคะ บ้านจะหันหน้าไปทางทิศเหนือ โอ้ฮวงจุ้ยดีมากค่ะ เพราะว่าจะอยู่ตรงข้ามกับทางกลับรถของระหว่างทาวน์เฮาส์นะคะ ซึ่งจะมีสวนสีเขียวให้มองได้ด้วยค่ะ เจ้าของบ้านรอบคอบมากเลยนะคะ รู้ว่าด้านนี้เป็นด้านของทิศทางลม ก็เลยทำมุ้งจีบนะคะ ให้เราก็เปิดรับลมได้แล้วก็กันยุงได้ด้วย พร้อมทั้งผ้าม่านสวยๆ2ชั้นนะคะ หลังอื่นไม่ได้ให้นะคะ หลังนี้ให้ฟรีค่ะ ส่วนด้านนี้ทางเจ้าของก็ทำเป็นตู้ built-in ตู้เสื้อผ้า built-in โอ้โห สวยมากเลยค่ะ เพิ่งทำใหม่เลย เนี่ยยังไม่ได้ผ่านการใช้เลยค่ะ ใครได้ไปนี่ถือเป็นกำไรเลยนะคะเนี่ย ถัดไปเรามาดูห้องต่อไปกันนะคะ เป็นห้องนอนรอง เพียงแต่เดินตรงข้ามมานะคะ ตรงนี้ ก็เป็นห้องนอนเด็กนะคะ ขนาดเตียง 5 ฟุตกำลังดีค่ะ ใครอยากตกแต่งแบบไหนตามสบายเลยค่ะมุ้งจีบผ้าม่านเตรียมไว้ให้ พร้อมแอร์ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ตัวลอยเข้ามาเข้าอยู่ได้เลยค่ะ 2 ห้องหลักนี้นะคะ ยังไม่พอเราจะมีห้องที่ 3 ค่ะ ห้องนี้ อาจจะดูเล็กหน่อยนะคะ ก็อาจจะทำเป็นห้องพระหรือเป็นโซนที่ทำงานได้เลย เพราะว่าด้านนี้ก็เปิดรับลมได้นะคะ ทั้งหมด 3 ห้องจะถูกเชื่อมต่อด้วยห้องน้ำนะคะ ตรงกลางตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ของจะใหม่หมด 99% นะคะ มี 1% คือพวกที่พวกเราเดินเข้ามานี่แหละค่ะ ที่ได้ใช้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อโชคดีมากค่ะ เท่ากับได้บ้านใหม่ในราคาพิเศษค่ะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้ เราอยู่ใกล้สวนมาก และที่สำคัญนะคะ เราสามารถเข้าเมืองเชื่อมต่อกับสถานที่ต่างๆ ด้วย BTS สีเขียว ก็หรือ MRT สีน้ำเงิน บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านหัวมุมใกล้สวนนะคะ ถ้าออกไปนิดเดียวตรงนี้ก็เป็นเดอะมอลล์บางแค หรืออนุบาลเด่นล่าก็ใกล้นะคะ ไปส่งลูกนี่สบายเลย โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดคือเกษมราษฎร์บางแค ฉะนั้น facility ทุกอย่างครบครัน ผู้ใดสนใจสามารถติดต่อนุชได้นะคะ ที่เบอร์นี้ 094-492-4228 อย่าลืมนะคะ สนใจมาชมบ้านได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ